พี่น้องเอ้ย เกิดเหตุฉุกเฉิน <laughs> แม่พินติดธุระไปบ่ได้ในวินาทีสุดท้าย มื้ออื่นสิเดินทางแล้ว อุตส่าห์เอานี่มาใส่ไส้กรอกว่าซั่น สรุปแล้วไส้กรอกเอาไปบ่ได้แล้ว เพราะว่าแม่น้อยก็สองกระเป๋า แล้วแม่ลูกอ่อนสิมาฮับก็มีรถเข็นคันเดียว รถเข็นแฝดก็หัก ก็เลยได้ใช้รถเข็นคันหนึ่ง กำลังส่งซ่อมอยู่ เลยว่าเฮ็ดจั่งใดวะ คุยกับอันลูกสาวแล้วเลยว่า เอา กูสิย้ายกระเป๋า <laughs> เอาของในกระเป๋านั่นมาใส่ในกระเป๋านี่ เอาไปฮอดก็ทิ้งให้มันเลย <laughs> เจ้าของก็สิเอากระเป๋านี้ไว้ เพราะว่าเจ้าของบ่มีหยัง เจ้าของมีเสื้อไปแค่สองตัวกับโส่งในเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวย้ายก่อน ย้ายไปย้ายมาพี่น้อง <laughs> ว่าแม่พินไปนำบ่ได้ แล้วติดธุระเกี่ยวกับทางหลวงนะคะ ก็เลยไปบ่ได้ แม่น้อยตั้งใจสิเอากระเป๋าใบนี้ไปให้ลูกสาวอยู่แล้วนะคะ เพื่อเขาพาลูกนอกลูกน้อยไปพุ้นไปพี้ มันก็สิได้ลาก แล้วก็มันก็สิง่าย มันเบา แล้วมันจุได้หลายนำ ตั้งใจลูกสาวนำ เพราะว่านี่ใส่สองเทื่อ เอาใส่มาจากเมืองไทยเทื่อนึง แล้วก็ใส่ไปสต็อกโฮล์มเทื่อนึง หลังจากนั้นก็บ่ได้ใส่เลย เสียดายคัก จั่งว่าบ่ได้เก็บมันไว้ดีๆ เพราะว่าห้องแม่น้อยมันบ่มีสถานที่เนาะ แต่ก่อนนี่แม่น้อยเอากระเป๋าใบนั่นน่ะ มาไว้ในนี่ แล้วก็เอากระเป๋าหลายๆใบมาเสียบๆๆๆเข้า มันก็เลยเสียทรง แต่ว่าดันไว้เดี๋ยวก็สิเข้าทรงดอก เพราะว่าแม่พินมีเหตุจำเป็น บัดเมื่อกี้ผัดโทรมาบอกอีกว่า อาจจะไปได้อยู่นะ โอ้ แล้วแต่เถอะ กูจัดกระเป๋าแล้ว เมี้ยนกระเป๋าแล้วว่าซั่นดอก กูเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยแล้วว่าซั่นดอก เพราะว่าของเจ้าของน่ะ มีเสื้อสองโต แล้วก็โส่งในเท่านั้นเนาะ แล้วก็กระเป๋าใบนี้ที่จะไป ก็จบแล้ว ให้เขาใบนั้น เจ้าของก็สะพายกระเป๋าใบนี้กลับ ในนี้ก็มีกระเป๋าสำรองอีกใบหนึ่งนะคะ แบบพับแบบพกพา ก็บ่ได้ซีเรียส ง่ายๆ เฮาถ้าเบิ่งมื้ออื่นจะเป็นยังไง เอาเข้าไปพี่น้อง ข้อยละสิเป็นประสาทเสีย เอากระเป๋าลงไปเก็บ <laughs> แม่พินเพิ่นว่าไปได้แล้ว โทรก็เลยว่ากูบ่ชัวร์แล้ว กูบ่ชัวร์แล้ว กูสิคุยกับน้องขวัญก่อนว่าซั่น ก็เลยโทรไปหาไอ้ขวัญ ไอ้ขวัญว่าได้อยู่ป้า อยู่หรือไม่อยู่ก็มีค่าเท่ากัน อุ้ย อยู่หรือไม่อยู่ก็มีค่าเท่ากัน เพราะว่าแม่แกลืมของแกเองว่าซั่น เอ้า มันทำอะไรไม่ได้แล้วว่าซั่น เอ้า บัดนี้ กระเป๋านี่ยกให้เขาไปเลย กระเป๋านี่นะให้แม่พินใส่ไส้กรอกค่ะ เพราะว่าลูกสาวเพิ่นสั่งไส้กรอก 5 กิโลเนาะ กระเป๋านี่เอากลับ เพราะว่าเป็นของพ่อใหญ่ แม่น้อยก็สิไปใบนี้กับใบนั่น ขากลับก็สิมาแต่ใบนั่น แม่พินก็ต้องเอาใบนี้กลับคืนมา เอา เบิ่งมื้ออื่นสิวุ่นวายส่ำใดตอนขึ้นรถเนาะ Komma regna och snö nu. Ja, jag väntar här. ฝนก็ตก หิมะก็ลง พ่อใหญ่ย่างไปเอารถนะคะ แม่ใหญ่พิน เดี๋ยวไปเดี๋ยวบ่ไป สรุปแล้ว ไปฮับแม่ใหญ่พินค่ะ บัดนี้ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรับแม่ใหญ่พินกันจ้า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แม่ใหญ่พินนั่งอยู่ข้างนอก ทักทายแฟนคลับหน่อยแม่ใหญ่พิน เห็นแต่หัว พี่ ข้างกระจก
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวใส่แม่พินถ่ายคลิปให้เบิ่งหลายๆเด้อมื้อนี้ ไปหลายหม่องอยู่ แฟนคลับแฮงว่าบอกแม่พินถ่ายคลิปหน่อยว่าซั่น เออ เดี๋ยวบอกให้ว่าซั่นดอก เราบ่ทันได้มีเวลาว่างเนาะ แต่ว่าง สิอันบ้านนอกเข้าเมืองยังบ่พอเนาะพิน ไปเรียนรู้ในการไปต่างอำเภอใหม่ ขอว่าอันหิมะบ่ตกเนาะ เข้าไป อันหิมะตกนี่หมดอารมณ์ แต่ตอนนี้ก็ยังตก ตกมาพร้อมฝนนะพี่น้อง รถออก 7 โมง 25 เฮาก็สิไปถึงสต็อกโฮล์มประมาณ 10 โมง 10 นาที หรือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเทื่อนึง เพราะว่าแม่น้อยยังบ่ได้นอนเลยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อ